ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับ พระธาตุงูสวงหรือพระธาตุท่าเลิงครับพี่น้องนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านเมืองเก่า อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ พระธาตุงูสวงหรือพระธาตุท่าเลิงนะครับ มีความสำคัญจังใดมื้อนี้สิเล่าสู่พี่น้องฟังได้อพี่น้องเด้อนะครับ พระธาตุงูสวงหรือพระธาตุท่าเลิงนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับตำนานงูสวงหรืองูใหญ่ครับพี่น้อง สมัยโบราณตำนานเพิ่นเล่าว่านะครับ มีงูใหญ่หรืองูสวง ลงมาจากเทือกเขาภูเขียวครับพี่น้อง ลงมานะครับ รบกวนชาวบ้านนะครับบ่สามารถที่สินะครับ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำไร่ทำนาได้ครับพี่น้องนะครับ มื้อหนึ่งครับพี่น้องมีชาวรามัญนะครับ รูปร่างสูงใหญ่นะครับ ตามตำนานเล่าว่าสูงแปดศอกครับพี่น้องกับพรรคพวกเพิ่นนะพี่น้องเนาะเพิ่นได้สร้างพระธาตุนะครับ พระธาตุแรกที่สร้าง คือพระธาตุกุดจอกครับพี่น้องสร้างเพื่อทับแปวนะครับ หรือทางออกของงูส่วนส่วนที่หัวงูพี่น้องเพิ่นว่าสร้างพระธาตุกุดจอกทับหัวงูครับพี่น้อง สร้างพระธาตุงูสวง หรือพระธาตุท่าเลิง ทับส่วนสะดือของงูหรือช่วงกลางลำตัวของงูครับพี่น้องนะครับ แล้วก็พระธาตุที่สามคือพระธาตุขี้อ้นนะพี่น้องเนาะมื้อหลังสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้อง ทับส่วนหางของพระธาตุครับพี่น้องนะนะครับ ลักษณะของพระธาตุนะครับพี่น้อง สร้างจากอิฐแดงครับพี่น้องนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างช่วงพศสองพันสองร้อยถึงสองพันสามร้อยครับพี่น้องนะครับ องค์พระธาตุได้พังทลายลงบางส่วนแล้วครับพี่น้อง แต่ยังมีร่องรอยให้ให้เราเห็นอยู่ครับพี่น้องนะครับสิมีงานประเพณีทำบุญนะพี่น้องเนาะช่วงสิบห้าค่ำเดือนห้าหรือช่วงสงกรานต์ครับพี่น้องนะครับ พระธาตุ ทั้งสามพระธาตุเกี่ยวข้องกับตำนานงูสวงนะครับ คือหนึ่งพระธาตุกุดจอกเด้อพี่น้องเด้อทับส่วนหัวของงู พระธาตุที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือพระธาตุท่าเลิง หรือพระธาตุงูสวงนะครับ ทับส่วนกลางของงูครับพี่น้อง แล้วก็พระธาตุขี้อ้นนะครับ ทับส่วนปลายของงูเดี๋ยวมื้อหลังสิประทายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นลักษณะของอิฐแดงครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง เป็นอิฐแดงนะครับ เป็นฐานขององค์พระธาตุครับพี่น้องนะครับ นะครับ เป็นของเก่าของโบราณครับพี่น้องนะครับ สร้างในช่วง นะครับพศสองพันสองร้อยถึงสองพันสามร้อยครับพี่น้องนะครับ ฐานเพิ่นก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะมีเจดีย์ นะครับ สร้างอยู่ข้างเทิงครับพี่น้องนะครับ นะครับ มีเจดีย์ใหญ่เหลืออยู่องค์หนึ่งพี่น้อง แล้วก็เห็นร่องรอยของเจดีย์น้อยอีก สองเจดีย์ครับนะครับพี่น้อง ลักษณะเป็นกองอิฐนะพี่น้องเนาะเป็นกองอิฐครับพี่น้องนะครับ นะครับ ก่อสร้างอยู่ในช่วงนะครับอยุธยาตอนปลายนะพี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องบรรยากาศร่มรื่นครับพี่น้องนะครับ ก่อด้วยอิฐแดงครับเนี่ยพี่น้องนะครับ ปกคลุมด้วยต้นไม้นะครับพี่น้อง นะครับ ต้นไม้ก็ที่เป็นต้น บักขามนะพี่น้องเนาะ นะครับ มีต้น บักโกครับพี่น้องนะครับ ต้น ต้นตะโกนะครับ อยู่บริเวณโดยรอบครับ ต้นตะโกนะครับ มีต้นไทรนะพี่น้องเนาะนะครับ ต้นไทรครับพี่น้อง นะครับ อันนี้น่าจะเป็นศรนารายณ์วะพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ นะครับ นี่พี่น้องลักษณะของ พระธาตุนะพี่น้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะพี่น้อง สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีเจดีย์อยู่ด้านบนครับพี่น้องนะครับ พี่น้อง นะครับ นะครับพี่น้องผู้ใดผ่านมาทาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะนะครับ เชิญพี่น้องมาเที่ยวชมพระธาตุงูสวงหรือพระธาตุ ท่าเลิงครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานเจดีย์เก่าครับพี่น้องนี่ฐานเจดีย์เก่าครับพี่น้องนะครับนี่ครับ ฐานเจดีย์เก่าครับ นะครับ ร่มรื่นครับพี่น้องนะครับ พี่น้องสามารถมาเที่ยวมาชมได้ครับพี่น้องเป็นของเก่าของแก่ นะครับ ของอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องเกี่ยวข้องกับตำนาน งูสวงหรืองูใหญ่ครับพี่น้องนะครับ พระธาตุกุดจอก นั่นสร้างทับส่วนหัวของงูครับพี่น้อง พระธาตุที่เราเห็นอยู่นี่คือพระธาตุงูซวงหรือพระธาตุ ท่าเลิงนะครับ พี่น้องสร้าง ทับในส่วนของสะดืองูหรือ กลางงูครับพี่น้องนะครับ แล้ว นะครับ พระธาตุที่สามคือพระธาตุ ขี้อ้นนะพี่น้องเนาะ พระธาตุขี้อ้น นะครับ จะสร้างทับในส่วนของ นะครับ ที่เป็นหางงูครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อหลังจะพาพี่น้องไปเยี่ยมชมนะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องมา ครับผ่านมาทางนี้กะนะครับ เชิญพี่น้องเข้ามาเที่ยวได้พี่น้องเด้อนะครับ นี่คือนะครับโบราณสถาน นะครับกรมศิลปากรเพิ่นขึ้น เป็นโบราณสถานนะพี่น้องเนาะนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับพี่น้องนะครับ นะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ บรรยากาศร่มรื่น นะครับ พี่น้อง นะครับสิมีงานประจำปีได้พี่น้องเด้อมีงานประจำปีสิบห้าค่ำเดือนห้า ของทุกปีพี่น้องนะครับ ครับเชิญพี่น้องมาเยี่ยมชม นะครับ พี่น้องมาเยี่ยมชมแล้วก็มา กราบไหว้ขอพร พระธาตุ ศักดิ์สิทธิ์ ของเขาได้พี่น้องเนาะที่พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งพุทธรูป ด้านบนนะพี่น้องเนาะขออนุญาต ขึ้นนะครับ เด้อลูกหลานมากราบมาไหว้มาขอพร นะครับสาธุ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภได้พี่น้องเด้อพี่น้องทุกคนนำ นะครับ พี่น้องบริเวณ นะครับ บริเวณโดยรอบ ของ องค์พระธาตุนี่คือด้านบนนะพี่น้องเนาะ เป็นของเก่าของแก่พี่น้องเอ้ยนี่ครับ ของเก่าของแก่ กราบขอพรเพิ่นนะพี่น้องเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เพิ่นปกปักรักษาดูแลพระธาตุแห่งนี้เนาะขอพรเพิ่น ให้ ลูกนะครับ ให้พวกเฮาสุขคนนะพี่น้องเนาะ ผู้ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์สุขคน อยู่ดีมีแฮงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะพี่น้องเนาะขอพร จากเพิ่นครับพี่น้อง รบกวนพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์กดติดตามไม่ได้พี่น้องเด้อ นะครับ ถ้ามีคลิปอีหยังดีๆนะพี่น้องเนาะสิไปถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องนะครับ ที่ไปถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปกราบขอพรนะครับ เพิ่น มาสู่พี่สู่น้องทุกคน นะครับ ถ้าพี่น้อง นะครับผ่านมาทาง นะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะพี่น้องเนาะ กราบขอเรียนเชิญพี่น้องแวะมากราบขอพร นะครับพระธาตุงูซวงหรือพระธาตุท่าเลิงได้พี่น้องเด้ออยู่ที่บ้านเมืองเก่า อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่กดติดตามนะครับรบกวนพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับพี่น้อง